สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ในช่องลูน่าลิตเติ้ลสตาร์นะคะ ตอนนี้จะ แกะกล่องสุ่มนะคะ อยากจะได้ตัวสีเขียวค่ะ ลุ้นโชคกันสีเขียวรวยรวยธรรมชาติด้วย แมวหมาหมี กระต่ายหูสั้นหมีกระต่าย จิ้งจกจิ้งจกฮะจิ้งจอก ไปดูกันเลยนะคะ แต่ปรับมุมกล้องก่อน โอ้ เปิดกล่องเลย ลุ้นอะไม่ดูการ์ดแล้วกัน ถุงเป็นแอปเปิ้ล ถุงแอปเปิ้ล หมุน360องศา รอแป๊บนึงนะ รอมาเดี๋ยว เดี๋ยวจะแกะให้ดูแล้ว แต่ไปเปลี่ยนมุมก่อน รออีกสักแป๊บนะ พอดีเดี๋ยวมองไม่เห็นตุ๊กตา จริงๆอยากได้ตัวหน้ากล่องมากเลย จะได้ไหมเนี่ย อ๋อ ได้แค่สะท้อน เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวใกล้แล้ว รอนิดนึงนะ โอเค ได้แล้ว เอ้ยได้ตัวชอบเหรอ ได้จริงด้วย ได้ตัวเขียวอ่ะ เปลี่ยนลูกตาได้ด้วย ได้3ลูกตาเลย โชคดี <laughs> อะโวคาโด เม็กซิโก อะโดวคาโด มาเม็กซิโก สำหรับในวันนี้ก็จบแล้วนะคะ